ถ้าพูดถึงนางเอกของเรื่องโดราเอมอนพี่นิกเชื่อว่าใครหลายๆคนคงนึกถึงมินาโมโตะชิซุกะสาวที่เป็นเพียงคนเดียวในแก๊งที่ห้อมล้อมไปด้วยเด็กผู้ชายทั้ง4คนแต่น้องๆทราบกันหรือเปล่าคะว่ายังมีสาวอีกหนึ่งคนที่ทั้งใจดีอ่อนโยนแถมยังมีความมุ่งมั่นใฝ่ฝันไม่แพ้กับชิซุกะจังเลยค่ะแม้ว่าเธอคนนั้นจะไม่ใช่ตัวละครหลักก็ตามค่ะใช่แล้วค่ะพี่นิกกำลังพูดถึงใจโกะน้องสาวของใจแอนนั่นเองคุณสมบัติข้อดีของใจโกะนั้นจะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ 1. มองเห็นถึงความผิดพลาดของตนเองถือว่าคุณสมบัติข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะถ้าหากเราเห็นถึงความผิดพลาดของตัวเราเองเราก็จะสามารถพัฒนาฝีมือตนเองต่อไปเรื่อยๆไม่มองข้ามจุดๆนี้ไปค่ะยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมาจากตอนอาจารย์ใจโกะนักเขียนการ์ตูนเมื่อใจแอนขอร้องให้โดราเอมอนและโนบิตะช่วยใช้เครื่องมือวิเศษแซงทำเป็นว่าหนังสือการ์ตูนของใจโกะได้ออกตีพิมพ์ในวารสารจริงๆด้วยความดีใจของใจโกะเธอจึงไปบอกกับใจแอนว่าเธอคงได้ค่าต้นฉบับจากวารสารที่นำการ์ตูนของเธอไปตีพิมพ์เยอะแยะมากมายแน่นอนค่ะด้วยความที่ว่าเรื่องที่หนังสือการ์ตูนของใจโกะได้ออกตีพิมพ์มันปลอมนี่สิคะจึงทำให้ใจแอนต้องรีบวิ่งไปหาโดราเอมอนและโนบิตะเพื่อขอให้ช่วยหาค่าต้นฉบับให้ใจโกะทีค่ะแต่ในระหว่างที่ใจโกะออกไปข้างนอกบ้านเธอก็ได้พบเข้ากับซึนิโอใจโกะจึงขอให้ซึนิโอลองอ่านหนังสือการ์ตูนที่เธอเขียนด้วยความที่ว่าซึนิโอไม่รู้ว่าหนังสือการ์ตูนที่เขากำลังอ่านอยู่เป็นหนังสือการ์ตูนที่ใจโกะเขียนเองจึงทำให้ซึนิโอคอมเมนต์ออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะแน่นอนค่ะว่าการคอมเมนต์ของซึนิโอค่อนข้างที่จะทำร้ายจิตใจของใจโกะและถึงแม้จะทำร้ายจิตใจของใจโกะนะคะแต่เธอก็ไม่ได้โกรธซึนิโอเลยค่ะแถมเธอยังคิดอีกด้วยนะคะว่าดีแล้วค่ะที่ซึนิโอพูดออกมาตรงๆเพราะเธอจะได้เก็บคำติชมดังกล่าวไปพัฒนาต่อไปค่ะถือได้ว่าจุดนี้แสดงให้เราได้เห็นชัดมากๆเลยนะคะว่าใจโกะแตกต่างกับใจแอนโดยสิ้นเชิงที่เธอสามารถยอมรับในข้อผิดพลาดหรือข้อเสียของตนเองได้ค่ะ 2. ล้มกี่ครั้งก็ลุกขึ้นสู้พี่นิกคงไม่ต้องยกตัวอย่างอะไรมากมายเพราะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์ตอนดังกล่าวเมื่อใจโกะได้ทราบว่าการ์ตูนที่เธอเขียนนั้นยังไม่ดีพอเธอก็พร้อมที่จะพัฒนาและปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นจนกว่าจะประสบความสำเร็จค่ะเรียกได้ว่าต่อให้ใจโกะล้มกี่ครั้งเธอก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้อยู่เสมอค่ะ 3. มุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จสาเหตุที่ใจโกะมาถึงจุดๆนี้ได้นะคะก็เป็นเพราะว่าข้อ 1 และข้อ 2 นั่นแหละค่ะแฟนๆโดราเอมอนคงทราบกันดีว่าใจโกะเมื่อเธอโตขึ้นเธอก็ได้กลายเป็นนักเขียนการ์ตูนชื่อดังอย่างที่เธอตั้งใจเอาไว้ในสมัยเด็กโดยนักเขียนชื่อดังใจโกะได้ใช้นามปากกาว่าคริสติเน่โกดะนั่นเองค่ะ 4. ทำอาหารเก่ง ถือว่าเป็น skill ลับของไจโกะเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเราจะเห็นฉากที่เธอทำอาหารน้อยมากๆ ซึ่งสาเหตุที่แสดงให้เราได้เห็นว่าฝีมือการทำอาหารของไจโกะที่ขึ้นชื่อว่าเทพสุดๆ มาจากตอน แกงกะหรี่สุดสยองของไจโกะ เมื่อใจแอนได้ชวนเพื่อนๆ ไปลองชิมแกงกะหรี่สูตรเด็ดของไจโกะ เพื่อนๆทั้ง4คนแม้จะอยากปฏิเสธนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ โดยเหตุผลที่พวกเขาอยากจะปฏิเสธ เพราะพวกเขาเผลอคิดไปว่าขนาดอาหารที่ใจแอนทำยังรสชาติแย่ขนาดนี้ แล้วใจโกะผู้เป็นน้องสาวจะแย่ขนาดไหน แต่เมื่อพวกเขาได้ชิมอาหารรสชาติฝีมือของใจโกะกลับรู้สึกตรงกันข้ามค่ะ เพราะฝีมือการทำอาหารของใจโกะตรงกันข้ามกับใจแอนโดยสิ้นเชิง แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านแกงกะหรี่ เมื่อได้ชิมอาหารฝีมือของใจโกะยังรู้สึกประทับใจและยกย่องว่านี่เป็นแกงกะหรี่ที่อร่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยชิมมาเลยค่ะ 5. อ่อนโยนไม่ใช้ความรุนแรง ถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่ใจโกะตรงกันข้ามกับใจแอนผู้เป็นพี่ชายของเธอค่ะ เพราะเมื่อใจแอนไม่พอใจใคร ก็มักจะใช้กำลังบังคับขืนใจคนอื่น แต่ในขณะที่ใจโกะมักจะห้ามปรามพี่ชายของเธอเอาไว้ และใช้เหตุผลแทนค่ะ โดยเหตุการณ์ที่แสดงให้เราได้เห็นถึงข้อดีข้อนี้ของใจโกะมาจากตอนการ์ตูนเรื่องใหม่ของใจโกะเมื่อใจโกะต้องส่งต้นฉบับให้กับทาโมสึแต่ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็ทำให้เธอคิดพล็อตการ์ตูนเรื่องใหม่ไม่ออกสักที ทั้งๆที่วันนั้นเนี่ยก็เป็นวันสุดท้ายที่จะต้องส่งต้นฉบับแล้วค่ะ ด้วยความอยากจะช่วยน้องสาวของใจแอนเขาจึงพูดกับใจโกะออกไปว่า เขาจะใช้กำลังบังคับขืนใจให้ทาโมสึต้องเลื่อนวันส่งต้นฉบับให้ได้ หากไม่ยอมแล้วแล้วก็ต้องเจ็บตัวอย่างแน่นอน แต่ใจโกะก็ได้ห้ามปรามผู้เป็นพี่ชายของเธอเอาไว้ และอธิบายถึงเหตุผลให้กับพี่ชายของเธอฟังแทนค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ 5 ข้อดีของใจโกะหรือคุณสมบัตินางเอกของใจโกะแม้ว่าการเดินทางมายังโลกอดีตของโดราเอมอนจะเปลี่ยนแปลงให้ใจโกะไม่ได้แต่งงานกับโนบิตะ แต่ใจโกะเธอก็เหมือนจะมีคู่จิ้น หรือเพื่อนชายคนใหม่ที่ดูเหมือนว่าจะมาแทนโนบิตะค่ะ นั่นก็คือโมเทโอะนั่นเอง ถือว่าเป็นเด็กผู้ชายที่ทั้งเก่ง เนื้อหอมมีเสน่ห์ไม่แพ้เดคิซุงิเลย และที่สำคัญนะคะ ทาโมสึยังมีความชื่นชอบในการวาดการ์ตูนเหมือนกันกับใจโกะอีกด้วย